สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับพุธที่ 13 มกราคม 2564 ครับ 8:58 น.ครับมาหนังสือพิมพ์มติชนกันหน่อยนะครับแฟนรายการครับสแกนหน่อยครับสแกนหน่อยครับขอบคุณมติชนนะครับขอบคุณมติชนครับ อนุทินหนุนฉีดชาวบ้านอปท.ซื้อวัคซีนครับทน.นี้ก็คือน่าจะเป็นเทศบาลนะเทศบาลนครรังสิตทุ่ม90 ล้านสทท.ช่วยชงรัฐบาลจ่าย 50% เซเนกาซิโนแวค ยื่นขออย.รับรองใช้ในไทยผู้ป่วยโควิดพุ่ง287รายอนุทิน หนุนอปท.ซื้อวัคซีน ช่วยคนละไม้คนละมือศูนย์อย.เผย2บริษัทยื่นไฟเขียวแล้วครม.เคาะ 5.8 พันล้านรับมือระบาดใหม่นนทบุรีสั่งปลดล็อกตลาดบางใหญ่ครับโอ้ปลดล็อกตลาดบางใหญ่ละ อะไรสิ้นรองประธานมติชนฐากูร บุนปานวัย59 ปี นะครับอดีตบก. MD รดน้ำศพวันนี้ขอแสดงความเสียใจกับมติชนด้วยครับ หน้ากากผ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และจุลินทร์วิสิทธิ์นะครับร่วมรณรงค์หน้ากากผ้าและหน้ากากทางเลือกครับ1 ปีพอดีหน้ากาก อะไรครับนายฐากูร บุนปานรองประธาน เครือมติชนอดีตกรรมการผู้จัดการ บริษัทมติชนจำกัดมหาชนอดีตบรรณาธิการข่าวสดวัย59 ปีเสียชีวิตอย่างสงบ ที่บ้านพักครับ ดับเพิ่มอีก1 เคนมผงฮะ กกต.เล็ง28 มีนาคมเลือกเทศบาล บิ๊กป้อมไม่หวั่นฝ่ายค้านซักฟอกเพื่อไทยได้ครบ ยื่นถอดศิระอีกนะครับคิวต่อไปเลือกเทศบาลครม.ไฟเขียวแล้วกกต.เคาะการบัตรเลือกตั้ง28นี่ครับ เลิกกักตัวครับอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขเข้าร่วมประชุมครม.ผ่านระบบ video conference ที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นครั้งแรกหลังกักตัวเพื่อสังเกตอาการเฝ้าระวังการติดเชื้อโควิดครับครม.เคาะแล้วนะครับเคาะแล้วแจกคนละ 7,000 ลดค่าน้ำค่าไฟพักหนี้กู้ดอกเบี้ยต่ำ แห่คนละครึ่ง สิทธิ์ คนละครึ่ง1 ล้านสิทธิ์20 มกราคมนี้มีข้อดีข้อเสียวัคซีนโควิดจากจีนนะครับ สอบสวนครับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งสูตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติติดตามคดี เสพยาเคนมผงจนมีผู้เสียชีวิตหลายรายครับ กลุ่มเป้าหมายฉีดวัคซีน โควิดก่อนนะครับฉีดคนละ2เข็มห่างกัน1 เดือน 1 บุคลากรทางการแพทย์นะครับทางภาครัฐและเอกชนนะครับ 2 ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นทางเดินหายใจเรื้อรังหลอดเลือด ไตวายนะครับ โรคหลอดเลือดสมองมะเร็งเบาหวาน 3 ผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไป 4 เจ้าหน้าที่ เกี่ยวข้องกับการควบคุมโควิด -19 เช่นอสม.ทหารตำรวจทำที่คัดกรอง ผู้เข้าเมืองนะครับ และในพื้นที่ระบาด โดยเริ่มจากพื้นที่ควบคุม สูงสุดและเข้มงวดครับ โชว์เก่านี่อะไรอ่ะ โชว์เก่าออกตัวไวได้เปรียบบิ๊กไอดีบิ๊กท้องถิ่นไอเดียเลิศควักเงินซื้อ วัคซีนเพื่อออเดอร์รัฐบาลครับ อ่ะดูหน้าในกันดีกว่าครับเจาะแผนงบ65 3.1 ล้านล้าน แสงไฟบนดอยพูดถึง ยูทูบเบอร์นะฮะยูทูบเบอร์ชื่อดังพิมรี่พาย นี่ตรงกับแบงกอกโพสต์ด้วยครับแบงกอกโพสต์ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับในบทบรรณาธิการ อนิจจัง รัฐ อนิจจังอำนาจรัฐราชการ ศูนย์รวมกับประยุทธ์ครับนี่ฮะ ศูนย์รวมกับประยุทธ์ อ่านตอนท้ายเลยครับ ยิ่งมาเรื่องบ่อนยิ่งก่อให้เกิดสถานการณ์แบบโกลาหลที่ไม่เป็นเอกภาพความขึงขังจากที่มีรัฐบาลซึ่ง ไม่ปรากฏเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นที่ระยองไม่ว่าจะเป็นที่ชลบุรีไม่ว่าจะเป็นที่จันทบุรีเพียง10กว่าวัน ภายหลังจากการทะลวงเข้ามาสู่โควิด -19 ประเทศไทยก็ตกอยู่ในสภาพโกลาหลตั้งแต่แม่สอดยันตราดสมุทรสาครยันเชียงรายหรือแม้แต่ ปรากฏการณ์พิมพ์รีพายที่อมก๋อย มิได้มีประชาชนเท่าที่ต้องพิษของศูนย์รัฐราชการศูนย์รวมหากแม้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะผืนพรมกับรัฐ ราชการศูนย์รวมคล้ายกับมีอำนาจแต่เอาจริงๆมีหรือไม่น่าสงสัยเมื่อทหารซึ่งสันทัด ถือปืนในการทำรัฐประหารเข้ามาประสบกับแพร่ระบาดไวรัสด้วยพลังอานุภาพยอกย้อนซ่อนเงื่อน จึงหวั่นๆผลสะเทือนต่อเศรษฐกิจจะไปอย่างไร นี่ฮะวาทะคนเหล็กครับวาทะคนเหล็ก อาโนชวาสเนเกอร์ การ์ตูนอรุณว่าไงจ๊ะ วาทะคนเหล็กประธานาธิบดีทรัมป์พยายามจะ ล้มการเลือกตั้งทำลาย การเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมเขาจงใจก่อรัฐประหารด้วยคำพูด โกหกปั่นหัวคนประธานาธิบดีทรัมป์คือผู้ที่ นำที่ล้มเหลวและต้องถูกบันทึกไว้ ว่าเป็นประธานาธิบดีที่ เลวร้ายที่สุดนะครับ อันนี้สะท้อนมาที่เมืองไทยด้วยหรือเปล่าฮะคุณการ์ตูนอรุณ นี่หนังสือเล่มใหม่นะครับของมติชน pre-order ได้ก่อนเลยนะครับ400 บาทครับ pre-order ได้เลยนะครับแฟนรายการ อนุรักษ์อาภรณ์สองเพื่อไทยแจงชื่อวุ่น รับร้องเรียนนะครับสมาคมรถตู้ ปริมณฑลยื่นหนังสือขอให้นายกรัฐมนตรีช่วยเยียวยาหลังผู้ ได้รับผลกระทบไม่มีผู้โดยสารจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่นี้นะครับ นักวิชาการเตือนรัฐบาลหลังโควิดแข่งค้าทั่วโลกลำบากมากขึ้น ข่าวคุณฐากูร บุนปานครับ เคาะเยียวยาครับดูครับบิ๊กตู่เผยข้อมาตรการเยียวยาครับ แจกคนละ 3,500 บาท 2 เดือนครับ เลื่อนสอบกพ.เร็วขึ้นรับจบใหม่ ย้ำรัฐบาลมีเงิน 600,000 ล้านสู้โควิด 20 มกราคมลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ ลงทะเบียนคนละครึ่งคลังชงเราชนะเข้าครม. 19 มกราคมนี้อ๋อเราชนะใช้แคม เราชนะนะฮะพนักงานรัฐผู้มีรายได้ สูงอดเอาอีกแล้วแจกอย่างนี้อีกแล้ว ก็แจกมันทุกคนไปเลยใครที่เป็นคนไทยเนาะ เอาอีกแล้ว ธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยลูกหนี้ฟุบจากโควิดครับ ลดค่าไฟ2เดือนยึดบิน ธันวาคมนี้สทท.ตั้งกองทุนพักหนี้ 19-21 นัดแสดงวิสัยทัศน์ชิง 7 กสทช.จัดแฟร์ยอดกระอักลดวูบ 60% ครับ อันนี้หนาวจัดครับเวียงแก่น โรงเรียนบ้านหานตำบลปออำเภอเวียงแก่นเชียงรายนั่ง คลายผิงไฟ โอ้โห -3 องศาครับหนาวจริงหนาวจริง ราชินีร10พระราชทานผ้าห่มกันหนาวครับ เคนมผงลุยบ่อน เรื่องลุยบ่อนนะ เยียวยาดีกว่านะครับหามาตรการช่วยในอีก3เดือนแท็กซี่รถบัส ยื่นรัฐบาลระยองจี้พักหนี้ซอฟท์โลน หุ้นปิดบวก 3.36 จุดราคาทอง ดีดบาทละ150วัคซีนครับมีลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเทพนะฮะ ซื้อวัคซีนครับสบคเผยผู้ติดเชื้อใหม่287พบ101กระจาย15จังหวัดนะครับศรีราชาพบจากติดบ่อนครม.เคาะ 5.8 พันล้านรับมือ อนุทินชี้รัฐธรรมนูญใหญ่กว่าพรบนะครับ ลั่นรักษาหายไม่ปล่อยตาย ยินดีอปท.นะฮะ ซื้อวัคซีนให้ประชาชนจ่ายคนละครึ่งเข้าถึงวัคซีน 2 บริษัทยื่นอนุมัติอย.แล้วนะครับเชียงใหม่ติดเพิ่มอีก2รายครับ ซื้อวัคซีน รังสิตนะครับรังสิตทุ่มซื้อวัคซีน90ล้านบาท ปลดล็อกตลาดบางใหญ่แล้วครับโอ้โหดีใจด้วย โอ้โห พ่อค้าแม่ค้า จะได้กลับมาขายของครับโอ้ โคราชป่วยใหม่1จากระยอง ถวายพระพรนะฮะนี่ถวายพระพร คณะรัฐมนตรีถวายพระพร สมเด็จพระเทพนะครับให้หายป่วย หายประชวรกทมพบผู้ป่วยรายใหม่32รายตั้งโรงพยาบาลสนามที่ บางขุนเทียนครับ อันนี้คลื่นซัดที่ไหนชายหาดชะอำเพชรบุรีตลิ่งสุด200เมตร บิ๊กตู่นำถกครม. คอนเฟอเรนซ์ครม.ไฟเขียวเลือกตั้งเทศบาลนะครับบิ๊กป้อม เลือก เทศบาลมีนาคมนี้มาดูตรงนี้นิดนึงครับกำหนดสวดพระธิวานฐากูร บุนปานรองประธานเกิดมติชนครับรดน้ำศพวันนี้ครับ 15 นาฬิกาครับ 13 ถึง 19 มกราคมเวลา 18 นาฬิกาศาลา 11 วัดสมินารีเขตจตุจักรครับต่อนะครับ ไม่หวั่นเป็นเป้าซักฟอกกกต.เล็ง2วัน 28 มีนาด้วยรับรองอบจ.เพิ่มอีก7จังหวัดเพื่อไทยสรุป สอบสสสัปดาห์หน้า ล่าชื่อเกิน50คนถอดถอนศิระหึ่มแจงเอาผิด54สสเพื่อไทยชวน สัปดาห์หน้า ประชุมสภาครับเตรียมหมอคัดกรองเข้มถก กรรมการสมานฉันท์นัดแรก18มกราคมกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญนัดถก21มกราคม อานนท์คุยกลางปีขย่มรัฐบาลอีกนะครับ โตโต้รับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนฉุกเฉิน โจไบเดนฉีดเข็มที่2นะครับนี่ฮะ ว่าที่ประธานาธิบดีนะครับวันที่20นี้จะสาบานตัวละ ฉีดเข็มที่2ที่รัฐเดลาแวร์นะฮะ อันนี้เปิดตัวธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยวัย32ครับเปิดตัวเป็นทางการ นักเตะใหม่ The Rabbit BG ปทุมยูไนเต็ด บันทึกประเทศไทยครับ2563ในศักราชแห่งความเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีดิจิตอลชี้ สตาร์ธุรกิจไทย ปี64ใครจะอยู่ใครจะไป นิติธรรมในภาวะฉุกเฉินความเร่าร้อนที่จะปลด โดนัลด์ทรัมป์ออกจากประธานาธิบดีนะครับ คุณวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาตินะครับพูดได้ว่าปี64จะมีทั้งสถานการณ์การเมืองในสภานอกสภาที่รุมล้อมรัฐบาล มากกว่าปี2563อย่างแน่นอน โดมเดอะสตาร์กับความขรุขระที่แสนดีครับ หนุ่มช่างไฟยโสธรเลี้ยงหนูนาอบโอ่งขายออนไลน์รายได้งามฮะ อันนี้น่าสนใจนะอปท.พร้อมซื้อวัคซีนโควิดครับ อันนี้จะยิ่งกว่ารัฐบาลกลางไปแล้วนะ อันนี้เทศบาลพระประแดงด้วยนะครับโอ้โห ชัดเจนเลย จะดูดีกว่ารัฐบาลกลางด้วย เข้าถึงประชาชนเข้าใจประชาชนอันนี้อะไรครับ นักศึกษากฎหมายเปิด ร้านคาเฟ่น้องเหมียว7นักวิทยาศาสตร์ค่า7ปีไปดวงจันทร์ได้จริง อเนกลั่นฟุ้งไม่ได้ฟุ้ง เปล่าพูดเพื่อเอาหน้า ภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง ปีเก่าเป็นเรื่องสมมุติอันนี้พูดถึงนะครับส่งไป ดูงานนาซาก่อนไปเลย ง่ายดี นะฮะไปดวงจันทร์ ปีใหม่ปีเก่าเป็นเรื่องสมมุติ เด็กถูกละเมิดทางเพศหนูคิดไปเองหรือผู้ใหญ่คิดผิดมาตลอด10ข้อโควิด เปลี่ยนวิถีออกเดทแบบ New Normal ครับทั้งหมดนี้ก็คือ มติชนสุดมติชนและวายวันนะครับอ่ะ เผื่อใครอยากจะเรียนคอร์ส มติชนอะคาเดมี่นะฮะ2คอร์สจ่าย 1,499 นะครับมีหมูปลาร้าจิ้มแจ่วปลาร้าบอง โหน่าสนใจนะ แล้วก็2คอร์สออนไลน์ยอดฮิตก๋วยเตี๋ยวเรือ สูตรโบราณครับ น่าไปเรียนจัง ครับนี่คือทั้งหมดของมติชนวันนี้ครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษขอบคุณมติชนด้วยครับสวัสดีครับ